การผสมปุ๋ย แบบธรรมชาติ <coughs> โดยเอารำ ที่ได้จากการสีข้าว แล้วก็มาผสมคลุกกับ ปุ๋ยคอก นะครับปุ๋ยคอก จะเห็นว่า รำ ที่เอามาคลุกหรือผสมกับปุ๋ย คอกหรือปุ๋ยขี้วัวขี้ควายนี่นะ มันจะก่อให้เกิดการกลมกลืนกัน ได้ค่อนข้างจะดีมากนะครับ นี่คือปุ๋ย แล้วเมื่อผสมเสร็จแล้วเราก็ต้อง หมักเอาไว้หรือเก็บเอาไว้คลุมเอาไว้แล้วก็พยายามที่คลุกให้มันเข้ากันหน่อยนึง เมื่อคลุกเข้ากันเสร็จแล้วเนี่ย เราอาจจะเอาน้ำมาฉีด เพื่อให้มันเกิดการละลายแล้วก็ เกิดให้มี ความ สัมพันธ์กัน หรือละลายเพื่อเชื่อม ให้ระหว่างปุ๋ยคอกกับ รำเนี้ยมันเข้ากันได้เมื่อเข้ากันได้มันก็จะเป็นปุ๋ย ที่ค่อนข้างจะละเอียดอย่างนี้นะครับเห็นไหมนี่ นี่คือปุ๋ยที่เราได้ผสมแล้ว พอผสมไปแล้วเก็บไว้นานๆปั๊บเนี่ย มันจะ เข้ากันได้ค่อนข้างจะดีแล้วก็มันจะมีสีค่อนข้างจะเข้มนะฮะสีค่อนข้างจะเข้ม โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไป ใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะครับเห็นไหมฮะ นี่คือก่อนหน้าโน้นที่ก็ผมได้ เอามาผสม กันระหว่างปุ๋ยคอก กับรำละเอียดหรือรำขนาดปานกลางก็ได้ไม่จำเป็นที่ต้องรำละเอียดนะครับ เอาแบบปานกลาง เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะช่วยซึมมันจะช่วยซับมันจะช่วย เกิดภาวะความสมดุลของมันเกิดขึ้นตัวเองในธรรมชาติหลังจากที่เราได้ผสมแล้ว นะครับเห็นไหมเนี่ยคือรำเอียดที่ผสม เพราะฉะนั้นที่ สวนของผมเนี่ยนะครับ ผมก็จะใช้รำกับ ปุ๋ยคอกแล้วก็เศษ ใบไม้บ้างอะไรบ้างเห็นไหมครับเนี่ย มันมี ตัวด้วงเยอะแยะเลยตัวด้วงนี่ตัวใหญ่มากเห็นไหมเนี่ย ตัวด้วงนี่ตัวใหญ่มากเนี่ยซึ่งถ่ายใกล้ๆดูสิครับเนี่ย คือตัวด้วงตัวนี้มันจะ ใช้ตรงนี้นอกจากมันจะพรวนดินแล้วมันจะช่วยให้เรา มันจะเห็นคุณค่าของปุ๋ยเลยว่ามันไม่มีสารพิษ มันก็ จะกินอย่างอิ่มหมีพีมันตัวอ้วนๆนี่คือตัวด้วงนะครับตัวด้วงสีขาวที่มันช่วย ที่มันช่วยให้การ ผสมผสานปุ๋ยของเรา มันดุดมันมุดไปเรื่อยๆฮะนี่ พอปั๊บดูสิมันมุดเข้าไปเลย ก็ถือว่า ปุ๋ยตรงนี้เนี่ย มันมีคุณค่าทางอาหารใช่ไหมดูสิมันดุดสิดูมันดุดเข้าไปเลย มันดุดเข้าไปเลย สมมติว่าเราเนี้ยมันจะดุดเข้า เพราะว่าอะไรเพราะว่าที่เราเป็นปุ๋ยตรงนี้เนี่ย มันไม่มีพิษภัยกับมัน เพราะฉะนั้นเมื่อเราเอาไปใส่พวกพืชผักผลไม้ปั๊บมันจึงมี อาหารโปรตีนแร่ธาตุ แล้วก็เป็นปุ๋ยที่ เป็นปุ๋ยเป็นธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องมีสารพิษอะไรทั้งสิ้น เพราะ ด้วงตัวด้วงมันยังอ้วนอ้วนตุลุเลยนะครับอ้วนปุ๊กลุก แล้วก็ มันคิดว่ามันอยู่ตรงนี้แหละอร่อยมาก มันก็เลยมากิน <laughs> กินแล้วก็อาศัยอยู่ตรงนี้แหละนอกจากนั้นก็มีแมลงอะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับนี่ แมลงเยอะแยะมากนะครับนี่ก็เลยถือว่านี่เห็น ตอนนี้มันเล็กขนาดนี้นะ สัปดาห์หน้าคุณมาดูใหม่ตัวมันจะอ้วนตุกลุกตุกลุกนี่อ้วนอ้วนขนาดนี้แล้วตัวใหญ่ ๆ ขนาดนี้แล้วถือว่าโอ้โหภูมิใจมาก เพราะว่าเรามาถูกทางแล้วด้วยการใช้ปุ๋ยคอกในการที่ทำเกษตร เพราะฉะนั้นเมื่อ มาดูวิธีการคลุกปุ๋ยของผมก็คลุกอย่างนี้แหละครับนี่ แล้วก็ทำให้ ผสมคลุกให้มันเข้ากันให้ได้ แล้วก็ หลังจากนั้นสักพักหนึ่ง เราก็ค่อยเอาน้ำ มาใส่นะฮะใส่เพื่อให้มันอะไรซึมซับ ระหว่างตัวเนื้อ ระหว่างตัวรำละเอียดกับตัวปุ๋ยคอก มันจะได้กลมกลืนกันไม่ซึมซับกันให้มันเป็น